ถ้าเช่นนั้น น้ำชนิดใดจึงเป็นน้ำดีที่สอดคล้องกับน้ำที่มีมาตรฐานสำหรับดื่มกิน บริษัทเหิงจีอินเตอร์เนชั่นแนลกรุ๊ปจำกัด มีความภูมิใจขอเสนอผลิตภัณฑ์เทคโนโลยีที่มีการจดทะเบียนสิทธิบัตร เครื่องปรับโมเลกุลน้ำระบบออโต้แมกเนติก ที่เป็นผลงานจากการวิจัยค้นคว้าของนักวิทยาศาสตร์หลายสิบท่าน อุปกรณ์นี้มีคุณสมบัติในด้านการประหยัดน้ำ มีประโยชน์ต่อสุขภาพ และมีผลดีต่อการบำบัดอีกด้วย ผลสำเร็จจากการคิดค้นนี้สามารถคลี่คลายปัญหาที่แก้ไขยากดังกล่าวได้อย่างมีประสิทธิผล เครื่องปรับโมเลกุลน้ำ ระบบออโต้แมกเนติก จีนัน เอช สามพัน เป็นผลิตภัณฑ์นวัตกรรมทางเทคโนโลยีที่เสนอและจัดจำหน่ายโดยบริษัทเหิงจีอินเตอร์เนชั่นแนลกรุ๊ปจำกัด มิสเตอร์สีซิน ประธานบริษัทได้เริ่มงานค้นคว้าผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เมื่อประสบความสำเร็จในการค้นคว้าได้นำเข้ายื่นขอจดสิทธิบัตรในประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน และนำเข้าสู่กระบวนการผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ได้รับการสนับสนุนอย่างแข็งขันจากรัฐบาลมณฑลเหอหนานประเทศจีน ทั้งยังได้รับการสนับสนุนด้านเงินกู้เพื่อโครงการเทคโนโลยีพิเศษ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ได้รับรางวัลเหรียญทอง สอง รางวัล และเหรียญเงินอีกหนึ่งรางวัล จากงานมหกรรมผลงานคิดประดิษฐ์ผลิตภัณฑ์เทคโนโลยีทันสมัยครั้งที่ เจ็ด ณ มณฑลเหอหนาน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ได้รับคัดเลือกให้จัดอยู่ในโครงการสนับสนุนนวัตกรรมเทคโนโลยีตามแผนประทีปแห่งชาติ ต่อมาในปี สองพันหก บริษัทได้เสนอผลิตภัณฑ์รุ่นที่ ห้า จีนัน เอช สามพัน เข้าสู่ตลาด เครื่องปรับโมเลกุลน้ำระบบออโต้แมกเนติกมีกลไกการทำงานและประสิทธิผลในด้านลักษณะแม่เหล็กดียิ่งขึ้น อีกทั้งการติดตั้งเพื่อใช้งานมีความสะดวกมากที่แท้จริง น้ำแมกเนติก ได้มาตรฐานตามองค์การอนามัยโลก น้ำแมกเนติกจีนันเป็นน้ำดีที่สอดคล้องกับน้ำที่มีคุณภาพดีตามมาตรฐานน้ำดีที่องค์การอนามัยโลกกำหนดไว้ ซึ่งได้กำหนดไว้ดังต่อไปนี้ครับ นั่นคือข้อที่หนึ่ง เป็นน้ำที่ไม่มีเชื้อโรคและสิ่งปนเปื้อน ไม่มีอินทรีย์วัตถุและโลหะหนักปลอดจากมลพิษ และข้อสองประกอบด้วยแร่ธาตุและธาตุปริมาณน้อยที่ร่างกายต้องการในสัดส่วนที่เหมาะสม ข้อสามเป็นน้ำที่มีลักษณะความเป็นด่างเล็กน้อย สี่เป็นน้ำที่มีกลุ่มโมเลกุลเล็กมีความสามารถในการแทรกซึมสูงและทำละลายได้ดี ห้ามีศักย์ไฟฟ้าเป็นลบ สามารถขจัดอนุมูลอิสระที่มีมากเกินในร่างกายได้ หกมีออกซิเจนในปริมาณที่เหมาะสม ประมาณ ห้ามิลลิกรัมต่อลิตร น้ำแมกเนติกที่ได้จากอุปกรณ์ประปาระบบแมกเนติกจีนันเป็นน้ำที่สอดคล้องตามมาตรฐานน้ำดี หก ประการดังกล่าวข้างต้น น้ำแมกเนติกจีนันจึงเป็นน้ำที่มีคุณภาพดี คุณลักษณะสิบประการของน้ำแมกเนติกจีนัน คุณลักษณะสิบประการของน้ำแมกเนติกจีนันมีอะไรบ้างครับ หนึ่ง เป็นน้ำที่มีพลังและมีความว่องไว สอง เป็นน้ำที่มีอนุภาคเป็นกลุ่มโมเลกุลเล็ก สาม เป็นน้ำที่ทำละลายได้สูง สี่ มีอัตราการแทรกซึมสูง ห้า มีแรงขยายตัวบนผิวสูง หก เป็นน้ำที่ป้องกันคราบตะกอนและยับยั้งตะกอนได้ เจ็ด มีความเป็นด่างอ่อนๆ แปด เป็นน้ำที่ฆ่าเชื้อ ทำลายเชื้อ และทำลายแบคทีเรียจากสาหร่ายหรือตะไคร่น้ำได้ เก้า ลดอันตรายจากสารคลอรีนที่เหลืออยู่ เป็นน้ำปลอดภัยที่ปราศจากมลพิษ สิบ เป็นน้ำดีที่รักษาลักษณะว่องไวตามธรรมชาติของน้ำธรรมชาติเอาไว้ได้ คุณลักษณะสิบประการดังกล่าว ข้อที่หนึ่งและข้อสองนับว่าเป็นลักษณะอันเป็นรากฐานหมายความว่าน้ำแมกเนติกจีนันเป็นน้ำที่มีพลังและเป็นน้ำที่มีความว่องไวในตัวเป็นน้ำกลุ่มโมเลกุลเล็ก ข้อนี้สำคัญมากครับ อย่างไรก็ตาม คุณลักษณะที่มีพลังและว่องไวในข้อหนึ่งถือได้ว่าเป็นข้อสำคัญมากกว่าข้ออื่นๆทั้งปวงเนื่องจากน้ำประปาได้พลังจากการเคลื่อนไหวตัดกับเส้นกำลังแม่เหล็กและจากบทบาทของพลังงานดังกล่าวทำให้โมเลกุลน้ำมีความว่องไวทำให้น้ำกลุ่มโมเลกุลใหญ่ที่โดยทั่วไปจะรวมตัวกับโมเลกุลน้ำสิบสามโมเลกุลถูกแยกพันธะออกเป็นน้ำกลุ่มโมเลกุลเล็กที่รวมตัวจากโมเลกุลน้ำหกโมเลกุลเนื่องจากน้ำแมกเนติกจีนันเป็นน้ำกลุ่มโมเลกุลเล็กนี่เองทำให้น้ำเกิดการเปลี่ยนสภาพทางกายภาพต่างๆคุณลักษณะในข้อสามข้อสี่และข้อห้าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของน้ำนั่นก็คือการยกระดับคุณสมบัติด้านการทำละลายอัตราการดูดซึมและแรงขยายบนผิวน้ำให้มีระดับสูงขึ้น คุณลักษณะข้อที่หกและข้อที่เจ็ดเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของน้ำคือน้ำมีความเป็นด่างอ่อนๆและสามารถป้องกันรวมทั้งยับยั้งการจับเป็นตะกอนได้ คุณลักษณะข้อแปดและเก้าเป็นการปรับแต่งน้ำประปาดั้งเดิมเมื่อน้ำประปาดั้งเดิมผ่านกระบวนการจัดการของสนามแม่เหล็กที่เข้มข้นแล้วจะถูกเปลี่ยนสภาพเป็นน้ำใหม่ที่สามารถเสริมแต่งสิ่งที่ขาดไปของน้ำประปาได้ทำให้คุณภาพของน้ำประปาดีขึ้นกว่าเดิมตั้งแต่มีการใช้น้ำประปาเป็นต้นมานับว่าเป็นความก้าวหน้าอันยิ่งใหญ่แห่งการปฏิวัติอารยธรรมของมนุษย์เป็นการก้าวกระโดดใหญ่และอาจกล่าวได้ว่าเป็นการปฏิวัติใหญ่ของน้ำที่ดื่มกินเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามครับน้ำประปามีจุดอ่อนที่ไม่สามารถดื่มกินอย่างดิบๆได้เนื่องจากน้ำประปาเมื่อออกจากโรงประปาแล้วจะต้องส่งถึงจุดบริโภคโดยผ่านท่อส่งที่ยาวไกลซึ่งก่อให้เกิดมลพิษครั้งที่สอง เพื่อมุ่งที่จะแก้ปัญหานี้น้ำประปาที่ส่งออกจากโรงงานจะต้องกันคลอรีนให้เหลืออยู่อีกส่วนหนึ่งเรียกว่าคลอรีนที่เหลือเช่นนี้เองครับเราจึงได้กลิ่นแปลกๆจากน้ำประปาเสมอนั่นคือกลิ่นของคลอรีนและคลอรีนสามารถทำลายเชื้อโรคได้แต่ถ้าดื่มกินน้ำประปาที่มีคลอรีนเหลืออยู่คลอรีนในน้ำจะเข้าไปทำลายจุลินทรีย์ที่เป็นโทษในลำไส้ขณะเดียวกันก็จะทำลายจุลินทรีย์ที่เป็นคุณด้วยจึงนำไปสู่ความไม่สมดุลของกลุ่มจุลินทรีย์ในระบบลำไส้ของร่างกายซึ่งไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพและคลอรีนที่เหลือยังมีโทษอีกอย่างหนึ่งก็คือในระหว่างที่น้ำประปาต้มอยู่คลอรีนจะจับกับวัตถุอินทรีย์ในน้ำกลายเป็นคลอโรฟอร์มคลอโรฟอร์มเป็นสารก่อมะเร็งซึ่งไม่เป็นผลดีต่อร่างกายอย่างแน่นอนการที่คนเราใช้น้ำประปานับว่าเป็นความก้าวหน้าอันใหญ่หลวงของสังคมมนุษย์แต่ทว่าจากการพัฒนาของเทคโนโลยีด้านความเป็นโทษของน้ำประปาก็นับวันปรากฏให้เห็นมากขึ้นทุกทีทำให้คนเราไม่สามารถรับได้เนื่องจากว่าน้ำประปามีปัญหาเรื่องที่มีมลภาวะครั้งที่สองและคลอรีนที่เหลือทำให้ไม่สามารถดื่มกินโดยตรงได้ต้องดื่มกินแต่น้ำสุก แต่หารู้ไหมว่าน้ำประปาที่ผ่านการหุงต้มจนถึงจุดเดือดแล้วก็จะเพิ่มคลอโรฟอร์มซึ่งเป็นวัตถุที่ก่อให้เกิดมะเร็งขึ้นในปริมาณมากขึ้นก็ไม่เหมาะที่จะดื่มกินเช่นกันบางคนถึงกับเรียกน้ำที่ต้มสุกว่าน้ำตายน้ำที่มีพิษ ถ้าเช่นนั้นจะทำอย่างไรดีเหมือนกับว่ามนุษย์เราเดินมาสู่ทางตันแล้วในเรื่องน้ำดื่มน้ำกินในขณะที่คนเรากำลังเผชิญกับปัญหานี้อยู่ความสำเร็จของผลิตภัณฑ์เครื่องปรับโมเลกุลน้ำระบบออโต้แมกเนติกจีนันออกสู่ตลาดได้แก้ปัญหายุ่งยากนี้ได้อย่างแยบยลเลยทีเดียว โดยปกติแล้วคลอรีนในน้ำประปาจะอยู่ในรูปของไอออนคลอรีนเป็นสารที่มีความว่องไวมีคุณสมบัติในด้านฆ่าเชื้อโรคและทำลายแบคทีเรียแต่จะไม่เกิดปฏิกิริยากับน้ำเมื่อน้ำผ่านจากกระบวนการจัดการของสนามแม่เหล็กแรงสูงแล้วน้ำก็จะได้พลังงานและถูกกระตุ้นให้มีชีวิตชีวาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติทางฟิสิกส์และเคมีวัตถุอื่นๆที่มีอยู่ในน้ำรวมทั้งคลอรีนด้วยก็ได้รับพลังงานและถูกกระตุ้นให้มีชีวิตชีวาขึ้นเช่นเดียวกันรวมทั้งมีการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติที่มีอยู่เดิมด้วยเป็นอันว่าหลังจากผ่านการจัดการของสนามแม่เหล็กแล้วคลอรีนและน้ำต่างถูกกระตุ้นให้มีความว่องไวซึ่งเดิมทีคลอรีนกับน้ำจะไม่เกิดปฏิกิริยาทางเคมีต่อกันแต่บัดนี้ได้เกิดปฏิกิริยาทางเคมีขึ้นแล้วและเมื่อคลอรีนเกิดปฏิกิริยากับน้ำจะทำให้เกิดไฮโดรคลอไรด์และกรดไฮโปคลอโรนส์ขึ้น ส่วนกรดไฮโปคลอโรนส์จะแยกตัวออกเป็นไฮโดรคลอไรด์และออกซิเจนเกิดใหม่ ออกซิเจนเกิดใหม่นี้ทำให้เกิดภาวะออกซิไดซ์ได้ง่ายมีคุณสมบัติด้านการฆ่าเชื้อทำลายแบคทีเรียและทำลายแบคทีเรียจากสาหร่ายตะไคร่น้ำส่วนไฮโดรคลอไรด์เมื่อเกิดปฏิกิริยาทางไฟฟ้าแล้วจะกลายเป็นไอออนคลอรีนและไอออนไฮโดรเจนเมื่อเป็นเช่นนี้คลอรีนอิสระเดิมที่มีความว่องไวก็จะกลายเป็นไอออนคลอรีน คลอรีนอิสระเดิมจะจับตัวกับวัตถุอินทรีย์อื่นและกลายเป็นคลอโรฟอร์มได้ง่ายเลยและจะกลายเป็นไอออนคลอรีนแล้วจะจับตัวกับโพแทสเซียมโซเดียมแคลเซียมและแมกนีเซียมที่อยู่ในรูปของไอออนได้ง่ายขึ้นกลายเป็นเกลือโพแทสเซียมเกลือโซเดียมเกลือแคลเซียมและเกลือแมกนีเซียม นี่แหละคือความมหัศจรรย์ของน้ำแมกเนติกที่คิดว่าเป็นปัญหาที่แก้ยากบัดนี้สามารถแก้ไขได้แล้วเดิมทีคลอรีนที่เหลือเป็นสิ่งที่มีโทษกลับกลายเป็นสิ่งที่ไม่เป็นอันตรายจากการอยู่บนพื้นฐานของการรักษาคุณสมบัติดีเด่นทั้งหมดของน้ำประปาเอาไว้แล้วแก้ไขจุดบกพร่องของน้ำประปารวมทั้งยกระดับคุณภาพให้ดียิ่งขึ้นทำให้น้ำประปาธรรมดาธรรมดานี้ถูกเปลี่ยนสภาพให้เป็นน้ำดื่มกินที่ดีสำหรับครัวเรือนนับพันนับหมื่นได้อย่างสะดวกสบายง่ายดายและปลอดภัย บัดนี้ได้ค้นพบการปฏิวัติน้ำดื่มน้ำกินในความหมายที่แท้จริงนั้นไม่ได้กล่าวเกินเลยแต่อย่างใดส่วนคุณลักษณะข้อสิบนั้นเป็นการสรุปคุณลักษณะทั้งเก้าประการที่อยู่ข้างต้นและก็เป็นคุณลักษณะเฉพาะตัวของน้ำแมกเนติกจีนันด้วยเนื่องจากการคิดค้นอุปกรณ์ใหม่นี้เป็นการดัดแปลงแก้ไขให้ดีขึ้นในขั้นสำคัญจึงอาจกล่าวได้ว่าเป็นการปฏิวัติน้ำที่ดื่มกินแบบดั้งเดิมโดยการปฏิวัตินี้สามารถรักษาไว้ซึ่งความมีชีวิตชีวาทั้งปวงของน้ำจากธรรมชาติอย่างน้ำประปาเอาไว้บรรลุซึ่งการคืนสู่ธรรมชาติในระยะที่แท้จริงมนุษย์ต้องการคืนสู่ธรรมชาติต้องการรวมเป็นเอกภาพกับธรรมชาติหรือกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือมนุษย์กับธรรมชาติรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทั้งนี้มีความสอดคล้องกับวิธีการบำรุงรักษาสุขภาพของแพทยศาสตร์จีน สิ่งนี้นับว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งและนับวันมีความหมายลึกซึ้งและยาวไกลขึ้นทุกทีถ้ามองจากความหมายนี้แล้วคงไม่อาจมองข้ามคุณค่าของเครื่องปรับโมเลกุลน้ำระบบออโต้แมกเนติกจีนันได้หวังว่าท่านจะไม่ปล่อยผลิตภัณฑ์อันทรงคุณค่านี้ผ่านสายตาไปอย่างง่ายดาย กล่าวโดยสรุปน้ำแมกเนติกจีนันเป็นน้ำที่มีพลังมีความว่องไวเป็นน้ำที่มีโครงสร้างเป็นกลุ่มโมเลกุลเล็ก มีคุณสมบัติในการทำละลายสูง มีการแทรกซึมสูง ช่วยเร่งการเปลี่ยนถ่ายจากเซลล์เก่าเป็นเซลล์ใหม่ ช่วยเสริมสร้างสมรรถนะการแก้พิษและทำลายพิษของร่างกาย เพิ่มความมีชีวิตชีวาแก่ร่างกาย จึงได้ชื่อว่าเป็นน้ำแห่งชีวิต น้ำช่วยชีวิต และน้ำที่ช่วยให้มีชีวิตยืนยาวจากคุณลักษณะ สิบ ประการของน้ำแมกเนติกจีนัน เราคงเข้าใจถึงประโยชน์ต่อร่างกายของน้ำแมกเนติกจีนัน สิบ ประการได้ไม่ยาก ประโยชน์ สิบ ประการได้แก่ หนึ่ง กระตุ้นให้เซลล์กระฉับกระเฉง เพิ่ม เอ ที พี คือสารประกอบทางเคมีที่ให้พลังงานแก่ร่างกาย สอง เสริมคุณสมบัติในการทำหน้าที่กลั่นกรองสิ่งที่ผ่านเข้าสู่ตัวเซลล์ของไอออนที่อยู่บนผนังเซลล์ ช่วยปรับสมดุลกรดด่าง สาม เสริมระบบการเปลี่ยนถ่ายเซลล์เก่ากับเซลล์ใหม่ของเซลล์ สี่ เพิ่มสมรรถภาพการทำปฏิกิริยากับสิ่งที่มาสัมผัสของเซลล์ ปกป้องไม่ให้เชื้อโรคเข้าทำอันตรายต่อเซลล์ได้ ห้า ช่วยเพิ่มสมรรถภาพในการซ่อมแซมเซลล์ให้คืนสู่ความกระปรี้กระเปร่า หก ลดระดับไขมันต่อต้านความดัน ปรับระบบไหลเวียนโลหิต เจ็ด ลดการอักเสบและต่อต้านการอักเสบ แปด ป้องกันการเกิดนิ่ว ช่วยละลายนิ่วและช่วยย่อยสลายก้อนนิ่ว เก้า ช่วยชะลอความชรา ขจัดอนุมูลอิสระในร่างกาย สิบ เสริมภูมิคุ้มกันแก่ร่างกาย เพิ่มสมรรถนะในการต่อต้านโรค และเพิ่มสมรรถภาพในการฟื้นฟูสุขภาพด้วยตัวเองของร่างกาย ดังนั้นจีนันจึงเป็นน้ำเสริมสร้างสุขภาพ น้ำแห่งอายุยืนยาว